ถึงแล้วค่ะ ถึงชนิดแบบ สี่คูณร้อยมันถึงแบบคาบเส้นอีหลี
ขาบเส้นเลย ปวดขี่ขี่หักในมันเหรอ
น้องไฟสูงนะคะพี่ น้องพี่น้อง
เอียกได้หมด
พี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องค่ะที่เป็นสถานที่
ลงจากงานกาชาดสารคามค่ะพี่น้อง
น้องไฟสุวรรณเป็นลูกหลานพี่น้องทางอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิ
งานอาจารย์สารคามคนบักหลายหลายซ้ำวงวงใหญ่เลย
พี่น้องชัยภูมิมีบ้านนอกขอเสียงดังๆเลยค่ะ อ่า
ลองชั่วโมงเคิงคนเฮ่มาสั่น
ค่ะตายกมาอยู่ประจำการวงนี้เป็นปีที่สองนะคะถือว่าได้รับโอกาสดีๆ
ป้าเรื่องเรียนตัวในอาจอาจก็บ่เห็นหงเนาะ
จากทีมงานมาจากอาย
ผมก็ทั้งปวด
บัว
แล้วก็
ท้องอาจกูคือปวด
ที่ถือว่าได้รับบทบาทมากขึ้นค่ะมีบทบาทการลองมาล่ำมาถึงจังไหน
แบบนี้บ่มันสิได้ใส่แพมเพิร์ด ไปนำทาง
ฝากพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง
ทำทำละ แม่นบ่
หมออย่าไปอย่าไปกินยาห้ามถ่าย
เฮาอีกสักคนเลยด้วยค่ะ
กับงานโชว์ที่ใหญ่ของเวทีหมอลำใจเกินร้อยค่ำคืนนี้ครับเป็นงานโชว์วัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟนะครับร่วมสร้างสรรค์โดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายสุวนันท์ครับบอกความสุขกับพี่น้องสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับน้องต่ายสุวนันท์ปริญญาตรี
ไอ
กินยามากกว่าท่าน
มหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำผลได้พี่น้องครับ
ไอแม่ไอบ่เศร้า มันเป็นอากาศเย็นมาแล้วมื้อนั้นผมไปกินบักทั่ว
น้องต่ายก็ปริญญาตรีเอกหมอลำ
บัดนี้เลยเป็นไอเลย
การก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนักขึ้นบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยเป็นผู้ปั่นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเด้อนะครับไอ้หลาไปละแจ้งตัวงามมาล่ำดูพี่น้องมาฟัง
ไอมีเสลดพร้อม
วันนี้
เอาแม่น
แจ้งตัว
มาใน
บัดนี้
ล่ำเปิดก็
สูตร
ขออันขอ
หน่อยข้างหน้า
ไหมสี
เก้าอี้ร้านปลาโป่งมาปีนเขาอัน
ขอนแก่น ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หาน้อง
ปิ่นกำแพง
เออ
เป๊กบ้านหนองหินนะครับตอนนี้แม่รอหลังเวทีเลยครับลูกของกันตอนนี้แม่รออยู่หลังเวทีเด้อนะครับน้องเป๊กบ้านหนองหินไปตอนนี้เลยนะครับขอบคุณคณะเจ้าภาพขอบคุณจิตดีนะครับให้ความเมตตา
ถ้ามาตะเวนมันก็สิได้ออมเขาหลังเวทีเลยปัดเลย
จิตดีบอกบอกให้พงเอาอันการ์ดออกไปให้ไอ้น้ำเนี่ยเด้อ
กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับรักษาการรักษางานที่ลืมบ่ได้ขอบคุณทุกความหักทุกแรงใจพี่น้องจากหลายๆสถานที่สำหรับค่ำคืนวันนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับการชม
มีบอก
แรงแล้วมาจากหนองบัว
หมอลำใจเกินร้อยครับ
เดือกอยู่
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับด้วยความรักความเมตตาจาก
น้องบัวอีกแล้วมื้อนี้
เออ
พี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
ฮะ พูดแล้วตีสามตีสี่
เจ็ดปีที่สร้างสรรค์
ตีพอดีเตยล่าผมจะเลย
เจ็ดผลงานรับใช้แฟนเจ็ดฤดูกาลที่ห่วงแหนพระคุณแฟนไม่เคยลืมบัดนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
เออไกลอยู่เลย ปีนปีกายนี่มาฮอดเตยล่าสองสามงานคนกระถามือ
ปิดปิด เอาสู้ๆค่ะบอสค่ะสู้ๆค่ะ เอาแล้ว บรรดายูทูบเบอร์กันจ้องค่ะบรรดายูทูบเบอร์นะคะ ว่าจะเป็นพระเอกตามพระเอกเหลิมนางเอกแนน มีแต่ยูทูบเบอร์นะคะ พระเอกแซก น้องตัก น้องตัก น้องเบล
ซาบซึ้งพระคุณการุณของแฟน ทั่วแดนเมืองไทย สว่างไสวัยเพราะแฟนเมตตา
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมนะคะ